แบรนด์ดังรวมพลังกับ TruePoint ลดแบบ Infinity ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ที่ WeMall ที่ขนมาให้คุณช็อปพร้อมใช้ TruePoint เป็นส่วนลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมาร์ททีวีจอคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่จาก Samsung Sony และ แอล จี ลดเพิ่มสูงสุดถึง เก้าพัน บาท เครื่องใช้ไฟฟ้าจาก Philips ลดเพิ่มสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะหูฟังไร้สายจากแซบแบตลดเพิ่มสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ gadget คุณภาพจากยูบาวลดเพิ่มสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งฟรีทุกรายการที่สั่งซื้อมาปลดปล่อยพลังนักช็อป TruePoint ที่ WeMall ลดจุใจและพบโปรพิเศษอีกมากมาย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โหลดแล้ว แลกเลย